เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์มือถือและเข้าแอป Hi Watch Plus เสร็จปุ๊บมาที่อุปกรณ์ แล้วก็มาที่ผูกพัน เข้าไปที่ เอช ดับเบิลยู ยี่สิบ เพื่อเชื่อมตัวต่อกับอุปกรณ์ กดจับคู่ แล้วก็กดอนุญาต ตัวนี้เมื่อเชื่อมต่อเสร็จ นาฬิกาเวลาจะตรงกันกับโทรศัพท์มือถือ ให้เรามาตั้งนาฬิกาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ อันนี้ไปทีละอย่างก่อนนะคะ ตัวนี้สามารถหมุนหน้าจอ พลิกหน้าจอเพื่อให้หน้าจอเวลาที่เราสะบัดข้อมือเนี่ย หน้าจอสามารถกดขึ้นมาโชว์ได้ แล้วก็เปิดการใช้งาน แล้วก็ตัวหน้าแรกนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับก้าวเดิน ตัวนาฬิกาเนี่ย เมื่อเราเปิดบลูทูธมันจะมาซิงก์กับในแอปนี้ จะบันทึกหัวใจเต้นเท่าไหร่ ความดันเท่าไหร่ ออกซิเจนเท่าไหร่ การนอนหลับเป็นยังไง มาบันทึกในอุปกรณ์ในแอปนี้ ในส่วนแอปพลิเคชันต่างๆ เราต้องการให้แจ้งเตือนไลน์โทร เราก็สามารถมาตั้งที่ตรงนี้ได้ เราต้องการให้แจ้งเตือน Facebook ไลน์ การโทรนะคะ เราก็สามารถมาตั้งตรงนี้ได้ แล้วก็การถ่ายภาพต่างๆ เราก็อนุญาตให้ถึงรูปภาพทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นชัตเตอร์ถ่ายรูปได้นะคะ สามารถตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วก็กดชัตเตอร์จากตัวนาฬิกาได้ เป็นเหมือนรีโมทเลย ฟังก์ชันอื่นๆ ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะคะต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนหน้าจอเนี่ย เราสามารถกดเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกหน้าจอนาฬิกาที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการ setting ที่นาฬิกา ว่าเราต้องการเปลี่ยนหน้าจอให้ตรงกับแอปที่เราตั้งไว้ เราก็รอจนดาวน์โหลดเสร็จค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอเห็นไหมคะ จะตรงกับที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้อ่ะต่อมาเราลองมาเล่นที่นาฬิกากันนะคะ ตัวนี้ สามทุ่มสี่สิบเอ็ด เราสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้แค่ปัดไปที่นาฬิกานะคะ ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้เลย เมื่อเราต้องการเข้าแอปนะคะ ให้เรากดตัวนี้หนึ่งครั้ง หน้าจอแอปตัวนี้จะขึ้นมาให้เราได้ใช้งาน เราสามารถเปลี่ยนสไตล์การโชว์หน้าจอได้นะคะ อ่า โดยการปัดตรงนี้นะคะ ปัดแล้วก็กดไปที่ตัวนี้ เราสามารถเลือกสไตล์ที่เราต้องการใหม่ได้ ตัวนี้นะคะก็คือการนอนหลับ อ๋อ ตัวนี้เป็นการวัดนะคะว่าเราเดินกี่ก้าวนะคะ แล้วก็เผาผลาญกี่กิโลนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้ ตัวนี้จะเป็นชัตเตอร์ เอ่อ ตัวนาฬิกาจับเวลานะคะ ก็คือสามารถจับเวลาได้ เราก็กดหยุดก็ปัดออก ตัวนี้เป็นชัตเตอร์ถ่ายรูปนะคะ ตามรูปเลยที่เราต้องการ เมื่อเราจะวัดหัวใจนะคะ เราก็กดไปที่หัวใจ ตัวนี้ก็คือจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง แต่ว่าเราต้องใส่ที่ข้อมือนะคะ เมื่อใส่ที่ข้อมือเซ็นเซอร์จะจับกับชีพจร รอประมาณครึ่งนาที ตัวเลขจะขึ้นโชว์แสดงผล ในส่วนของตัวนี้จะเป็นการวัดออกซิเจนนะคะ อันนี้จะเป็นการวัดก็คือต้องใส่ที่ข้อมือเช่นกัน เซ็นเซอร์จึงจะจับแล้วก็จะแปลผลประมาณครึ่งนาที เมื่อออกกำลังกายสามารถเข้าตัวนี้ได้นะคะ จะมีวิ่งขี่จักรยาน สมมุติเราวิ่งเราก็กดไปที่หน้าวิ่ง ตัวนี้ค่ะเขาก็จะเริ่มจับเวลาการวิ่ง แล้วก็วัดหัวใจเราขณะที่เราวิ่ง แล้วก็วัดการเผาผลาญ แล้วก็วัดว่าเราวิ่งกี่ก้าวนะคะ เมื่อวิ่งเสร็จก็สามารถกดหยุดได้ อันนี้วัดความดันนะคะ ก็ใส่ที่ข้อมือ รอจนนาฬิกาสั่นก็อ่านค่าที่ตัว เอ่อ นาฬิกาได้เลย อันนี้เป็นโทรเข้าโทรออกรับสายนะคะ เราสามารถกดเบอร์ แล้วก็โทรจากตัวนาฬิกาได้เลย ก็กดโทรนะคะ ก็กดโทรที่ตรงนี้ ก็กดเบอร์ให้ครบ แล้วก็กดโทรได้นะคะ อ่ะ อันนี้แจ้งเตือน Facebook ถ้ามีคน Facebook มา เราตั้งค่าในแอปด้วยนะคะว่าถ้าเราต้องการให้มีคนเฟซมาแล้วเตือนที่นาฬิกาเนี่ย เราก็ต้องตั้งค่าที่แอปด้วยว่าเราเปิดไว้นะคะ อ่ะ อันนี้จะบอกปริมาณแบตด้วยนะคะ ถ้าแบตใกล้หมดก็สามารถชาร์จแบตได้เลย